มาแล้วค่ะเบอร์เกอร์คิง น่ากินมาก ๆ เลยนะคะนี่ เป็น choco ball KitKat นะคะ อันนี้เป็นชูโรส ลองชิมก่อน เปรี้ยวอ่ะ ซอสเปรี้ยว
C, D, E, F. Das ist aber ein großes F, kein kleines F.
โบมาตามติดชีวิตพี่มาก สักแป๊บหนึ่งนะคะ เช้าวันนี้ หนาว พี่มากจะไปกวาดหิมะนิดนึง <laughs> เอารถออก คือมันมีนิดนิดเดียวอยู่จะไปกวาดอะไร ดูดิ มันอ๋อ มันลงไปบนถนนใช่ไหมต้องกวาดมันขึ้นมาเหรอ คือมันออกไปบนถนนใช่ไหมก็เลยต้องกวาด คือมันเกยไปบนถนนไง มันล้นออกไปก็ต้องโกยกวาดเข้ามา วันที่โบกางเต็นท์อยากให้หิมะตกมันก็ไม่ตกนะมันมาตกวันหลัง <laughs> ไปไอเข้าบ้านแล้วยูก็ทำไป หนาว เช้านี้พาโคดี้ <laughs> เดินลุยหิมะไปโรงเรียนกันนะคะ เมื่อกี้โบเกือบลื่นสองสามรอบ ปกติไม่มีหิมะเราเดินแบบสบายๆไง อันนี้เราต้องเดินแบบเกร็งจิกเท้าแล้วโบยังไม่มีsnow boot <laughs> เออ เดี๋ยวต้องไปซื้อละ ลื่นมากเลยนะ ถนนแบบนี้บอกเลย ลื่นสุดๆ <sighs> ตอนนี้โบก็ส่งลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เหนื่อย <laughs> เพราะทางมันเดินยาก แล้วก็ต้องขึ้นเนินด้วยนะคะ กับเนินชันสูงมาก <laughs> เหตุผลที่เราต้องมีจักรยานไฟฟ้า ไม่งั้นก็มันจะลำบาก สภาพนี่ เหนื่อยเกิน จะสังเกตเห็นว่าบนพื้นนี่เขาจะโรยก้อนกรวดนะคะ ลุงบ้านนั้นก็ออกมาโรยก้อนกรวดบนถนนนะ โบจะถึงบ้านแล้ว มีชีวิตรอดกลับมาถึงบ้านนะคะ คน เขาต้องมาโรยก้อนกรวด แต่มันก็ไม่พอหรอก มันลื่น ลื่นเกินนะคะ น้ำแข็ง คุณลุงบ้านนั้น คุณลุงบ้านนั้นเขาต้องโรยเยอะๆ แต่บ้านเราไม่โรยเลยอะพ่อพี่มาต้องออกมาโรยนะเนี่ย ถึงบ้านละ ว้ายหิมะตก โอ้โห ทุกคน หิมะตก โบจะไปซื้อรองเท้าแล้วนะคะวันนี้ โบจะไปซื้อ snow boot อยู่มา10 ปีไม่มีรองเท้า snow boot เพราะว่าปกติไม่ค่อยเดินไปไหนไง ว้าว หิมะนี่คือ ฟูฟ่องแบบนี้เลยนะคะ รอพี่มากก่อน จะออกได้ไหมเนี่ย ไม่ได้กวาดหิมะตรงโรงจอดรถ ความรู้สึกหน้าหนาวของโบนะ ที่เยอรมันเนี่ยโบว่ามันคล้ายๆโซเวียตปะ <laughs> อารมณ์แบบว่าเหงาๆแบบ บ้านเรือน เหงาๆหนาวๆนะคะ <laughs> ไม่เคยไปนะ แต่แบบเคยดูพวก ช่องอะไรเงี้ยที่เขาไปเที่ยวอะแถบโซเวียตอะก็คืออารมณ์ประมาณนี้ เหงาๆนะคะ ไปซื้อรองเท้าหิมะกัน เอาขวดมาคืนก่อนนะมา ซื้อกับข้าวที่Kaufland นะคะ เอาขวดมาคืนก่อน โบก็มาแวะซื้อกับข้าวกันที่Kaufland กันก่อนนะคะ หมดไป138ยูโรนะ วันนี้เอาของขึ้นรถก่อนนะคะ มีนี่ด้วยซอสพริก แล้วก็ลองของใหม่ เป็นผัดไทย <laughs> ไส้กรอกที่เหมือนเซเว่นบ้านเราเด๊ะๆอร่อยมากแนะนำ มี3รสอ่ะ ก็หมดนี่138ยูโรนะคะ เดี๋ยวเราไป ช้อปปิ้งซื้อของกันต่อ มาถึงแล้วนะคะ ใกล้ๆกันกับ Kaufland เมื่อกี้เลย ไปร้านรองเท้า น่ารักอะ ไม่เด็กเกิน ตอนแรกว่าจะเอาคู่นี้นะ แต่มันก็ดูเด็กไปแล้วก็มีสายรัด โบไม่ชอบผูกสาย เพราะมันชอบหลุด นี่มีสองสีนะคะ สีนี้ก็สวยนะ แต่โบชอบสีดำอะ แต่รองเท้าสีนี้ไม่เคยมีอะ แต่สีดำคือไม่รู้อะ ดูมันเท่ดี ใส่ง่ายดีอะโบไม่ชอบแบบใส่ยากๆนี่อันนี้ก็น่ารัก มันก็สวยดี นี่นะ ราคาก็ไม่ได้แพง 30 ยูโรอะไรอย่างงี้นะคะ แบบ เท่ๆหน่อยก็ 45 ยูโร เป็นบูทก็มี บูท 25 ยูโร แต่ นี่แหละ สาวฝรั่งเขาก็ชอบนิยมบูทอะไรแบบนี้นะคะ สวยดีนะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ มันไม่ใช่แบบของแบรนด์ The North Face อะไรอย่างเงี้ย โอ้ มีเท่จัง แต่ความที่ขี้เกียจเนี่ย เป็นคนขี้เกียจเนี่ย ไอ้สายเชือกแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยชอบ กระโปรงกระเป๋าอะไรก็มีนะคะ เป็นเป้ใหญ่ๆอะไรอย่างงี้เนาะ รองเท้าก็เยอะมาก ช่วงหน้าหนาวก็เป็นแนวนี้รองเท้า ราคาไซส์ก็อยู่ด้านหลังเลยนะคะ บูทคือมาแรกๆมาอยู่เยอรมันแรกๆชอบใส่ <laughs> มันเท่มันแบบเราไม่เคยใส่ไงอยู่บ้านเรา แต่เดี๋ยวนี้คือไม่แล้วนะคะ แต่กระเป๋าก็สวยจังมีฟีล่าแบบแนวสปอร์ต 25 ยูโรนะคะใบนี้
23 Euro. Ach, nochmal Angebot.
Ja, gut.
Wäre alles vom Winter.
โบมาแวะ DM หน่อยนะคะ ซื้อไหมขัดผิว เวลาอาบน้ำอะไรเงี้ย พวกเครื่องสำอางอะไรก็มี แบรนด์เนี้ยใช้ดี โบซื้อไปใช้แล้วครีมทาหน้าเขาใช้ดีมาก ก็เลยมาตามหา โฟมล้างหน้า <laughs> ลืมซื้อจากญี่ปุ่นนะดิ ตอนนี้มันหมดโบต้องมาหาซื้อโฟมล้างหน้านะคะ แต่อยากได้เป็นยี่ห้อนี้ มิกซ่าเนี่ย มีเปล่าไม่รู้แต่เห็นออนไลน์ว่ามีนะ แต่ยังไม่เห็นนะคะ ไม่หาดูโฟมล้างหน้าตรงไหน แต่อันนี้คือน่าจะใช้ดี แต่ครีมทาหน้าโบใช้ของเขาอยู่ใช้ดี โบหาไม่ได้เลยอะ Reinigung Gesichtsreinigung ภาษาเยอรมัน โฟมล้างหน้าครีมล้างหน้าอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ ไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะเฮียเจอแล้ว เจอแล้วอ๋อมีแต่สีชมพูกับสีเขียวเหรอ สีเหลืองไม่มี แล้วอันไหนอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย Reinigung เอ๊ะ Gesichtsreinigung อะ
Ja.
อันนี้ไง cleanser เนี่ย แล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้ไฮยาลูรอนเหรอ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็น่าลองนะ ของ Neutrogena นะคะ เจล 4 ยูโร 75 เซนต์เหมือนโบจะเคยใช้แบรนด์เขาแล้วก็รู้สึกว่าใช้แบบมันไม่ค่อยถูกกับผิวเราอะไม่ค่อยถูกกับผิวหน้าเรา อันนี้โบก็จะเอาไปลองนะ เหลืออยู่หลอดเดียว เอาไปล้างหน้านะคะไปเอาแค่นี้แหละ ประมาณนี้ DM ใกล้ๆกับร้านรองเท้า โอเคโบก็ไปซื้อมาแล้วนะคะ โฟมล้างหน้าตรงนี้นะ DM กับร้านรองเท้าได้มานะคะ อยู่ติดกันเลย ไป ราคาแค่ 24 ยูโร ก็โอเคนะ ไม่แพงส่วนลด เดี๋ยวโบจะมาลองนะ จะลองใส่เลย ใครมาทำ Eskimo house ตรงนี้เนี่ย <laughs> เย้พอดีมาสร้าง Eskimo house ตรงนี้เหรอ หิมะตก